จากพัทลุงแจ้งข่ายพัทลุงทุกสถานีวยี่สิบสี่ ยี่สิบศูนย์ศูนย์เตรียมวสี่วสิบหกเหตุการณ์และนามผู้รับ พัทลุงขออนุญาตไก่ข้างเคียงสักครู่จากพัทลุงสิบเก้าห้าเก้า พัทลุงพัทลุงวสี่วสิบหกเหตุการณ์ และนามผู้รับ ชัยวัฒน์จากพัทลุงวสองวสิบหกเหตุการณ์เปลี่ยน
ชัยวัฒน์วสองวสิบหกสี่ จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดพืชกระท่อมหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนของกลางน้ำต้มพืชกระท่อมปริมาตร หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิลิตร ตำรวจสมยศ
พัทลุงทราบชัยวัฒน์วสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดพืชกระท่อมหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลาง น้ำต้มพืชกระท่อมปริมาตร หนึ่งจุดหนึ่ง ลิตร ดาบตำรวจสมยศโคกชะงายเปลี่ยน
โคชาวันที่หกสี่จับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพัทลุงคดีลักทรัพย์หนึ่งรายผู้ต้องหาคนดาบตำรวจแสนศักดิ์
พัทลุงทราบโคกชะงายวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาลักทรัพย์ตามหมายจับหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนดาบตำรวจแสนศักดิ์ลำปำเปลี่ยน
ลำปำวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดเบตง ข้อหาลักทรัพย์หนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนดาบตำรวจถาวร
พัทลุงทราบลำปำวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาลักทรัพย์ตามหมายจับหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนดาบตำรวจถาวรเขาเชษสนเปลี่ยน
กระสุนวหกสี่ปกติร้อยตำรวจโทณัฐฤทธิ์
พัทลุงทราบขอเจสนวสิบหกสี่การปกติร้อยตำรวจโทณัฐฤทธิ์ควนกระดนเปลี่ยน
ควนขนุนวสิบหกสี่ปกติร้อยตำรวจตรีณัฐยาเปลี่ยน
พัทลุงทราบควนกระดนวสิบหกสี่การปกติร้อยตำรวจตรีนาตยาทะเลน้อยเปลี่ยน
จะน้อยวสิบหกสี่การปกติดาบตำรวจณัฐฤทธิ์เปลี่ยน
พัทลุงทราบทะเลน้อยวสิบหกสี่การปกติดาบตำรวจธนกฤษนาคยาเปลี่ยน
นากยารัวที่หกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดพืชกระท่อมหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางน้ำต้มน้ำต้มใบพืชกระท่อมปริมาตรหนึ่งพันหกร้อยมิลลิลิตรดาบตำรวจดาเรศเถื่อน
พัทลุงทราบนากยาดวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดพืชกระท่อมหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางน้ำต้มพืชกระท่อมปริมาตร หนึ่งจุดหก ลิตรดาบตำรวจดาเรศตะโมเปลี่ยน
ตำรวจวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทสุนทรเปลี่ยน
พัทลุงทราบตำรวจวสิบหกสี่การปกติร้อยตำรวจโทสุนทรปากพยูนเปลี่ยน
ต่อพยุทธ์วสิบหกสี่ปกติร้อยตำรวจโทสุเชษฐ์
พัทลุงทราบปากพยูนวสิบหกสี่การปกติร้อยตำรวจโทสุเชษฐ์นางคำเปลี่ยน พัทลุงทราบนางคำวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจสมพร ป่าพยอมเปลี่ยน
ป่าพยอมวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจวิชัยเฟร
พัทลุงทราบป่าพยอมวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจวิชัยป่าบอนเปลี่ยน
ป่าบอนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจอนุกูล
พัทลุงทราบป่าบอนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจอนุกูลบางแก้วเปลี่ยน
สุขีปกติร้อยตำรวจโทอมร
พัทลุงทราบบางแก้ววสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทอมรคงราเปลี่ยน พัทลุงทราบกงราวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีประภาพันธ์บรรพตเปลี่ยน
มันพวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจประวัติ
พัทลุงทราบบรรพตวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจตวัฒน์ นครินทร์เปลี่ยน
นครินทร์วสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติ ร้อยตำรวจโทบุญเกียรติ
พัทลุงทราบนครินทร์วสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทบุญเกียรติกองสืบเปลี่ยน
กองสืบวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทสมชายเปลี่ยน
พัทลุงทราบกองสืบวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทสมใจ จากพัทลุงแจ้งผู้บังคับบัญชาข่ายพัทลุงทราบผลการวสี่วสิบหกเหตุการณ์และนามผู้รับในข่ายพัทลุงทุกสถานี วงระยะแต่ สิบเก้าศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ถึง สิบเก้ายี่สิบศูนย์ศูนย์ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พัทลุงสามารถดำรงการติดต่อสื่อสารกับทุกสถานีได้ ได้รับรายงานผลการจับกุมดังนี้ ชัยวัฒน์จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดพืชกระท่อมหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางน้ำต้มพืชกระท่อมปริมาตร หนึ่งจุดหนึ่ง ลิตร โคกชะงายจับกุมผู้ต้องหาลักทรัพย์ตามหมายจับหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ลำปำจับกุมผู้ต้องหาลักทรัพย์ตามหมายจับหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน นากยาจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดพืชกระท่อมหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ของกลางน้ำต้มพืชกระท่อมปริมาตร หนึ่งจุดหก ลิตร สถานีอื่นรายงานเหตุการณ์ทั่วไปปกติ จากพัทลุงแจ้งพัทลุงหกเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงห้าเปลี่ยน พัทลุงห้าทราบข้อมูลที่รายงาน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงสี่เปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงสามเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงสองเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงหนึ่งเปลี่ยน จากพัทลุงเลิกวสิบหกเหตุการณ์และนามผู้รับ พัทลุงดาบตำรวจวีระคงพันธ์วสี่เวรศูนย์สื่อสาร จากพัทลุงยี่สิบศูนย์หก